สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Daniel Story วันนี้กลับมากับการรีวิว Xiaomi 13T Pro นะครับ หลังจากใช้มา หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย ผมไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็วันนี้เนี่ย จะมารีวิวให้แบบจัดเต็มแล้วก็จุใจคนดูนะครับ หลังจากคลิปก่อนเนี่ย แค่แกะกล่องเบาๆ แล้วก็รีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ มาวันนี้เรามาจัดให้แบบเต็มๆหนำๆหนึ่งคลิปกันเลยดีกว่า สีที่เราเอามาใช้นะครับเป็นสี gloss black หรือว่าดำเงา สีก็จะแบบ ไม่ได้สวยหรือว่า premium luxury เท่าไอตัวม่วงวีแกนนะครับ แต่อันนี้ก็จะได้ความเงาแล้วก็ความคลาสสิกเรียบๆ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย กรัม น้ำหนักการจับเนี่ยก็ถือว่าสำหรับผมก็หนักหนักกำลังดีอะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึง ผมก็รู้สึกหนักๆนะ การดีไซน์เนี่ยด้านข้างจะเห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างเป็นสันเป็นเหลี่ยม Storage เครื่องนี้เนี่ยเป็น แรม สิบสอง นะครับ ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หรือว่าจุๆ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android สิบสาม แล้วก็ครอบด้วย MIUI สิบสี่ นะครับ จุดเด่นของ Xiaomi 13T Pro เนี่ยจะเป็นเลนส์กล้องที่เราคุยกันคลิปก่อนเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมาทวนกันอีกรอบดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาทวนกันนะครับ ก็คือเลนส์หลักเนี่ยก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส ส่วนเลนส์ที่สองนะครับเป็น telephoto เนี่ยที่ใหญ่รองลงมาเนี่ยก็ความละเอียดเท่ากันนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน แล้วก็อันเล็กๆที่เห็นเนี่ยเห็นไหมฮะทุกคน Ultra Wide นะครับ อันนี้ สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง ส่วนงานภาพถ่ายนะครับที่ Co-Engineer with Leica เนี่ยก็จะมี Leica Authentic กับ Leica Vibrant ให้ใช้นะครับ ก็คือมีโทน Leica ให้ใช้ แล้วก็มีการแต่งเป็นฟิลเตอร์ของ Leica อีกทีหนึ่ง ส่วนโหมดภาพกลางคืนนะทุกคน เป็นโหมดที่ผมเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า เอ ไอ ของ Xiaomi เนี่ยมันจัดการให้หมดแล้ว คือกลางคืนเนี่ยแทบไม่ต้องเปิดก็สว่างนะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยโอเคเลย ส่วนกล้องวิดีโอนะครับ ทุกเลนส์เนี่ยสามารถถ่ายที่ความละเอียด สามสิบ เฟรมขั้นต่ำนะครับ แต่จะมีเลนส์หลักเนี่ยแหละ ที่เราสามารถถ่ายสูงสุดเป็น แปด เค นะครับ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมได้ ความละเอียดวิดีโอเนี่ยก็จะมีให้เลือกตรงนี้เลยเห็นไหม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถึง แปด เค แปด เค ก็จะได้แค่อัตราเฟรมเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ เฟรม ส่วน สี่ เค เนี่ย ได้ถึง หกสิบ เลย ก็คุณภาพดี และมีโหมดอัตราส่วนภาพนะครับ เป็นโทนภาพยนตร์ก็ได้ ก็จะมีขอบภาพยนตร์อย่างนี้ ซึ่งใช้คุ้ม เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า ส่วนกล้องหน้านะทุกคน ก็ความละเอียดวิดีโอเนี่ยได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ เอง นี่คือข้อเสียเลยคือปรับ โฟร์ เค ไม่ได้ แต่ควรจะชินนะ ตั้งแต่ Mi สิบเอ็ด ที เนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่การเก็บแสงเขาไม่ด้อยไปกว่างานภาพถ่ายนะ งานภาพถ่ายของกล้องหน้าเนี่ยก็เก็บดี วิดีโอก็ ก็ดี ก็ดีเหมือนกัน ส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับทุกคนก็จะมีให้เลือกฟิลเตอร์แล้วก็ ปรับเองได้ คืออันนี้ดีมาก เห็นไหมฟิลเตอร์เยอะ โหมดภาพถ่ายบุคคลของกล้องหลังเนี่ย ผมว่าเนี้ยใช้สนุกดีนะ ใครชอบถ่ายรูปเนี่ยเจ๋งมาก แล้วก็มีโหมดเอกสารนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานเอกสาร เช่น daddy ผมเนี่ยเขาใช้ ก็จะมีตารางขึ้นมาเห็นไหมอันเนี้ย ซึ่งมันจะดีต่องานเอกสารมากๆ ส่วนโหมดโปรเนี่ยคือโหมดสำหรับคนที่ค่อนข้างชอบทรหดกล้องตัวเองนะครับว่าได้สุดแค่ไหนก็มาเล่นกันที่อันนี้แหละ สนุกแน่นอน ส่วนรอบตัวเครื่องเนี่ยก็จะเห็นนะว่ามีแค่ปุ่ม power แล้วก็ volume เพิ่มเสียงลดเสียง ด้านบนก็จะเป็น ไอ อาร์ blaster แล้วก็ลำโพงอีกรูหนึ่ง แล้วก็มีรูไมโครโฟนมาด้วย ส่วนด้านล่างก็จะเห็นนะเป็นถาดซิม ยู เอส บี Type C ลำโพง หน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ สามารถดู โฟร์ เค เพลินๆ แล้วก็และอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็ลื่นๆ เป็นจอ AMOLED ดูหนังเพลินๆ นี่นะครับ จอ เอช ดี อาร์ เท็น plus ดูสนุกและดูเพลินตามากๆ ใครที่ชอบดูหนังเสพคอนเทนต์เนี่ย จุใจครับจอตัวนี้ ลำโพงสเตอริโอ Dolby Atmos เป็นไงก็เดี๋ยวลองกันดูนะครับ ระบบ Wi-Fi เนี่ยเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ ก็ค่อนข้างแรง Wi-Fi เจ็ด ส่วน Bluetooth ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ อุปกรณ์ Bluetooth อันไหนเนี่ยรองรับ ห้าจุดสี่ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าให้มาเยอะดี รองรับระบบเครือข่าย ห้าจี แม้เราจะใช้แค่ สี่จี ก็ตาม ความสนุกในการถ่ายฟีดเนี่ยก็ทั่วไปครับ ไม่ได้หวือหวามากก็ใช้งานปกติ เสพคอนเทนต์ ดูคลิปวิดีโอ ถ่าย ไอ จี เลื่อนดู TikTok อะไรอย่างงี้ก็ปกติครับทุกคน ลื่นๆ เพลินๆ แล้วชิปประมวลผลนะครับ Dimensity เก้าพันสองร้อย เนี่ย เล่นเกมเป็นไงก็เดี๋ยวมา test ใน Dead by Daylight นะครับ ไปโหลดมาเพิ่มละ Dead by Daylight Mobile เนี่ยเป็นอีกเกมที่ port ลงมือถือแล้วผมรู้สึกว่าความสนุกเนี่ย มันไม่ลดจากลงจาก พี ซี เลยนะ คือมันสเกลใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ map พอๆกับของเดิมเลย สนุกดี มาเจอห้องแล้วนะครับ เกมเนี่ยที่ผม test นะครับ อ่า เล่นประมาณ สาม ตาเนี่ย แบตลดไปประมาณ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สาม แมตช์ปรับ Ultra นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส อ่า เราเล่นเป็น The Trap นะครับ นี่คือ นี่คือฆาตกรนะทุกคน ไม่ใช่ชื่อร้านดื่มอะไรแต่อย่างใดนะครับ The Trap ปรับเสียงเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ จะได้เร้าใจ มีคนปั่นไฟแล้วแบบทำเสียงดัง อ่า นี่ เจอเหยื่อหนึ่งคน หนึ่งคน บิล วิ่งตัดขวา เอ้ย ฟันวืด เฮ้ยเฮ้ย ไม่ชินเท่าไหร่ในมือถือ อ่า ได้หนึ่งศพนะครับ ความร้อนเนี่ยก็อุ่นๆมือนะครับ ไม่ได้แบบร้อนจนน่าตกใจหรือว่าน่าเป็นห่วง เอานี่เลย ที วี ไอ พี แขวนแบบพี่แดกบิ๊กแอดนะครับ เล่นของสูง วางแทร็ป อันนี้เราวางดักตรงนี้แล้วกัน เนียนๆ เฮ้ย อ่า หาเหยื่อรายใหม่นะครับ คนเดิมเนี่ย เรายกโยนไปแล้วก็อย่าไปเฝ้ามันเลย จะได้สนุกสนุก ไง หนึ่งแผล และจอมันทัดดีทุกคนแบบทัดตามศัตรูไม่เคยขาดเลยอ่ะ อ่ะเนี่ยได้มาอีกศพหนึ่งละ เอาใกล้ๆเนี่ย ตรงหน้า เนี่ยทุกคนรู้สึกเหมือนใน พี ซี เลยอ่ะ ไม่ลดสเกลนะครับ สนุกเดย์ Dead by Daylight Mobile เฮ้ย หวัดดีมานะครับ สามหน่วย สามหน่วย <laughs> เอาใกล้ๆเลย ไป One last time คนสุดท้ายยังไม่เจอเลยอยู่ไหนนะ อืม ได้ยินเสียงละ ตามการคาดเดานะครับ ไม่ซ้ายก็ขวา อ๋อ นู่นเจอละ อ่า อ่า อยากเล่น เล่นให้เขาหน่อย น่า เล่นลิ้น ตามรอยเท้าได้ ชิวๆ ล่อมาแถวนี้ก็โดนแท็บเราได้นะเนี่ย อืม หนึ่งแผล หนึ่งแผล ต้องมอบแหละ เพื่อนตายหมดแล้วอ่ะ <laughs> ไป แขวน ขี้เกียจลงห้อง วี ไอ พี ก็ห้องนี้แหละ โดยรวมข้อเสียเนี่ยที่ผมคิดว่าจะมีให้เจ้าตัวนี้ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวครับ เรื่องเรื่องกล้องหน้านะครับ ที่กักไปหน่อย ควรจะได้ โฟร์ เค อ่ะ อย่างเนี้ยเสียดายนะ ถ้า โฟร์ เค ได้นี่จบเลยตัวเนี้ย เพราะว่า หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยเขาก็ให้มาดีนะ ดีมากๆ แต่น่าจะมี โฟร์ เค อ่ะ ตัวจบเลยนะ และอีกเรื่องก็คือเรื่องการไม่แถม อะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยผมรู้สึก เหนื่อยเหนื่อยการไปตามหาเพิ่มนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันคุ้มกับตัวเครื่องแล้วก็แยกอันนี้ให้ก็ไม่เป็นไรใครแบบเน้นประหยัดแบบไม่ต้องเวอร์วังมากอะหกสิบเจ็ดวัตต์อะตัวจบเชื่อผม ส่วนของแต่งเคสอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็สั่งจากอ่าบ้านเกิดมาเลยนะครับ จากเมืองจีนมาส่ง อย่างเคสตัวที่ผมสั่งเนี่ยมันก็จะ ขอบมันก็จะเหลี่ยมๆนะครับ ช่วงตัวเครื่องที่มันเป็นมนๆตรงนี้เห็นไหมที่มันแบบจะโค้งเงี้ยจับมันเข้ารูปมือ พอใส่เนี้ยเคสมันจะทำให้มันเหลี่ยม นะเหมือนบางแบรนด์เลยนะเหลี่ยมๆ <laughs> สำหรับการรีวิวเจ้า Xiaomi สิบสามT Pro วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ คือผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบใส่เต็มมากแบบช่อง แบบช่องที่แบบโฟกัสเกี่ยวกับมือถือตรงๆเนี่ยผมสู้ไม่ได้จริงๆ แต่ผมก็ทำแบบตามที่ผมเข้าใจแล้วก็ใช้มาจริงก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม